สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Attitude Mom จะมา Unbox กล่องเครื่องปั๊มนม Attitude Mom รุ่น Little Plus Pro 2 นะคะ ข้างในกล่องมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องปั๊มนม ลักษณะเล็กกระทัดรัด แล้วก็น้ำหนักเบามากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ปั๊มนมนะคะ ให้ 1 คู่ค่ะ ถาดรองขวดนมนะคะ จุกนมค่ะ ตัวนี้สามารถปั๊มคู่ได้และปั๊มเดี่ยวได้นะคะ ก็จะมีทั้งสายปั๊มเดี่ยวแบบนี้ค่ะ และสายปั๊มคู่นะคะ สายปั๊มคู่ก็จะเป็นสาย T-way หรือเป็นสายที่เป็นรูปตัว Y แบบนี้นะคะสำหรับต่อมานะคะ จะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องปั๊มนมรุ่น Little Plus Pro 2 ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเครื่องนะคะ detail ข้างเครื่องนะคะ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นสายสำหรับเสียบสายปั๊มนมนะคะ แล้วก็อีกด้านนึงจะเป็นช่องไว้สำหรับเสียบสายชาร์จแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ตัวนี้นะคะจะบรรจุอยู่ที่ 2,600 มิลลิแอมป์คุณแม่สามารถปั๊มนมได้ประมาณ 5-6 รอบปั๊ม 1 รอบปั๊ม 30 นาทีนะคะ แรงดูดสูงสุดของเครื่องนี้อยู่ที่ 400 มิลลิเมตรปรอทค่ะ สามารถปั๊มคู่ได้ ปั๊มเดี่ยวได้ จะเป็นการทำงานแบบระบบ 1 มอเตอร์สำหรับตัว detail ตัวกดตรงนี้นะคะ ปุ่มแรกค่ะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิดเครื่องปิดเครื่องนะคะ ปุ่มที่ 2 จะเป็นปุ่ม pause คุณแม่สามารถ pause ได้ 5 นาทีนะคะ ปุ่มที่ 3 จะเป็นปุ่มตรงกลาง ปุ่มตรงกลางก็คือจะเป็นปุ่มเปลี่ยนโหมด ไม่ว่าคุณแม่จะเปลี่ยนไปโหมดใดๆ ให้มากดที่ปุ่มนี้ได้เลย ปุ่มที่ 4 ก็คือเครื่องหมายลบ เครื่องหมายลบก็คือเป็นการลดความแรง ปุ่มที่ 5 เครื่องหมายบวกจะเป็นการเพิ่มความแรงนะคะ หากคุณแม่ต้องการใช้งานเครื่องแล้ว ให้คุณแม่นะคะ กดที่ปุ่มเปิดเครื่องตรงนี้ได้เลย หน้าจอจะปรากฏขึ้นแบบนี้ แต่เครื่องจะยังไม่ทำงาน สิ่งแรกที่คุณแม่จะต้องสังเกตก็คือตัวแบตเตอรี่ แบตเตอรี่นะคะ ดูจากตรงนี้ได้เลย จะอยู่ข้างบนเลขเวลานะคะ แบตเตอรี่จะมี 3 สีค่ะ สีน้ำเงิน สีขาว และสีแดง สีน้ำเงินแปลว่าแบตเตอรี่เต็มนะคะ สีขาวแปลว่าแบตเหลือประมาณครึ่งหนึ่งและสีแดงแปลว่าแบตใกล้จะหมด หากคุณแม่ต่อชุดอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เช็คแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มการทำงานของตัวเครื่องได้เลย โดยการที่เรากดที่ปุ่มเปลี่ยนโหมดตรงนี้ค่ะ เครื่องถึงจะเริ่มทำงานนะคะ สำหรับโหมดการทำงานมีทั้งหมด 5 โหมดด้วยกันค่ะ โหมดแรกเป็นโหมดรูปน้ำนมหยดเดียว โหมดดูดน้ำนมนะคะ โหมดนี้คุณแม่สามารถปรับความแรงได้ 7 ระดับนะคะ โหมดที่ 2 จะเป็นโหมดรูปน้ำนม 2 หยด โหมดนี้คือโหมด massage หรือโหมดนวดกระตุ้น คุณแม่สามารถปรับระดับความแรงได้ถึง 5 ระดับค่ะ โหมดที่ 3 จะเป็นรูปน้ำนมหยดเดียวและเป็นขีดโค้งๆด้านบน ตัวนี้คือโหมด 2 in 1 โหมด 2 in 1 จะเป็นการรวมระหว่าง 2 โหมดแรกนะคะ เข้าด้วยกัน เป็นการกระตุ้นน้ำนม 8 ครั้ง และดูดน้ำนม 1 ครั้งในโหมดเดียว เพิ่มความ comfort เต้าให้คุณแม่ค่ะ โหมดที่ 4 นะคะ จะเป็นโหมดรูปน้ำนมหยดเดียว แล้วเป็นจุด 2 จุดด้านบน โหมดนี้คือโหมด Double Frequency หรือโหมดรีดน้ำนมให้เกลี้ยงเต้า ลักษณะการดูดจะเป็นการดูดแบบ 2 จังหวะนะคะ เพื่อให้คุณแม่เนี่ยเกลี้ยงเต้ามากขึ้น โหมดที่ 5 โหมดสุดท้ายจะเป็นโหมดรูปน้ำนมหยดเดียว และเป็นขีดสันๆด้านข้าง โหมดนี้เรียกว่า Spin Mode Spin Mode ก็จะช่วยทำให้คุณแม่เนี่ยเร่งการหลั่งน้ำนมให้ไวขึ้น หรือเป็นการเร่งการเกิด Let Down Reflex นะคะ แต่โหมดนี้จะเป็นโหมดที่ไม่สามารถปรับความแรงได้นะคะ สำหรับคำแนะนำในส่วนของโหมดการใช้งาน คุณแม่หลังคลอดนะคะ จะแนะนำให้ใช้โหมดดูดน้ำนม โหมดนวดกระตุ้น หรือโหมด 2 in 1 เท่านั้นนะคะสำหรับส่วนโหมดรีดน้ำนมให้เกลี้ยงเต้าหรือโหมด Double Frequency และ Spin Mode นะคะ ที่เป็นโหมดเร่งการเกิดการหลั่งน้ำนม ให้คุณแม่คลอดน้องไปแล้วประมาณ 2 สัปดาห์ แล้วค่อยเริ่มใช้นะคะ โหมดรีดน้ำนมใช้ประมาณ 5 นาทีสุดท้าย Spin Mode ใช้ประมาณ 1-2 นาทีแรกค่ะ ส่วนคำแนะนำถัดมานะคะสำหรับทุกโหมดเลย อยากจะแนะนำให้คุณแม่เริ่มจากความแรงระดับที่ 1 นะคะ แล้วค่อยๆเพิ่มความแรงขึ้นไปตามความทนของคุณแม่ สมมุติว่าถ้าคุณแม่เริ่มจากความแรงระดับที่ 1 คุณแม่โอเค คุณแม่ปรับไปที่ความแรงระดับที่ 2 คุณแม่โอเค ปั๊มแล้วไม่เจ็บ คุณแม่เพิ่มไปที่ระดับ 3 แต่ถ้าคุณแม่เพิ่มไปแล้ว คุณแม่รู้สึกว่าเจ็บให้คุณแม่ลดลงมาที่ระดับที่ 2 แปลว่าระดับที่2เนี่ยคือ maximum comfort pressure ของคุณแม่นะคะ สำหรับตัวเครื่องปั๊มนมก็คือ 30 นาที หากคุณแม่จะปิดเครื่องก่อนเวลาสามารถกดปิดได้เลยนะคะ แต่สำหรับคุณแม่ ถ้าคุณแม่อยากจะ pause การทำงานประมาณ 5 นาที คุณแม่สามารถกด pause ตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่ปุ่มที่ 2 เครื่องจะหยุดการทำงาน 5 นาที เวลาจะ run ถอยหลัง 5 นาทีนะคะ หากคุณแม่ทำธุระเสร็จแล้ว คุณแม่กลับมาให้มากดปุ่ม pause อีกหนึ่งครั้งเพื่อเริ่มการทำงาน เวลาจะ run ต่อค่ะ ในโหมดการทำงานเดิม ในความแรงระดับเดิมนะคะ หากคุณแม่จะปิดเครื่องก็คือกดปิดเครื่องไปได้เลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราได้ inbox มาสำหรับรุ่น Little Plus Pro 2 ค่ะ ขอบคุณค่ะ